เอ้า
ตักเอ๋
ทำอะไร
สวัสดีครับสวัสดีมากมายสวัสดีแขกกองสวัสดีครับ
สว พอแล้ว <laughs> ยาวเกิน
นั่งตำนั่งไงไม่ใช่นั่งตำส้มตำนั่งสับมะละกออยู่
นั่นอะไร
มะละกอไง เราเห็นเป็นไรอ่ะ วันนี้เรา พอดีเขาก่อนนู้น นึกไปเขาก่อน เราทำไอ้นี้กินกันกิน มันอร่อย ใจ แต่ลืม เดี๋ยวเราจะทำอะไร เดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยเฉลยว่าจะทำอะไรขอเวลาสับมะละกอ แล้วก็ย่างหมูแป๊บหนึ่ง จินตนาการไปก่อนนะว่าผมจะทำอะไร เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะจ๊ะหาหมูสุกก่อน ครับ อะไรนี่นะจ๊ะ
เสร็จแล้ว
หมูเราสุกแล้วแล้วเราเอาหมีมาหั่นหมูโอ้ไม่ใช่หมูมาหั่นหมี
หมู
หั่นหมู
หั่นหมู
5 บาท 10 บาทแล้วก็เอานะครับมุกแบบนี้ ให้ได้ฮากันไป หลับเรายังไม่บอกทีว่าเราจะทำอะไรใช่ป่ะ
เห็นไหมเห็นส้มตำไหมไม่ใช่เห็นส้มตำ เห็นมะละกอไหม
มีหมูเราใช้ไอ ตัวหมูสามชั้น หมูติดมันอะไรแบบนั้นน่ะ เราจะทำ หมูตกครก นะจ๊ะ
ไหนครก
นี่ไงครก เราตำพริกไว้แล้ว
อ๋อนี่เราตำไปแล้วนะ
รอแล้ว เดี๋ยวค่อยดูว่า
ว่าเราจะทำยังไง
มันจะเป็นแบบไหนมันออก
มันจะเกี่ยวกันยังไงกับครก
มันสไตล์เดียวกับ ส้มตำนี่แหละครับ แต่ เราใช้ฟังก์ชันของหมู นี่เขาบอกว่ามันมีจริงๆนะเราไม่ใช่ว่าเรามาตั้งเอาเอง หมูตกครกเนี่ยมันมีจริง ผมก็เคยทำนานแล้ว แต่ลืม ว่าจะเอามาลงแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ลงมาดีนึกถึงได้วันนี้ มาดู จ๊อบก็ให้ เดี๋ยวมันก็ รูปแบบส้มตำนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกที ว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรากลับมา
นี่
นี่นะจ๊ะหมูตกครกของเรา มะละกอเราจะใส่นิดเดียวแต่มันจะมีหมูนี่เห็นไหม
นี่ไงส้มตำ
ส้มตำตรงไหนเขาเรียกหมูตกครก เส้นมะละกอมันมีนิดเดียว
อ๋อนี่ไหนหมู
นี่หมูนี่ก็หมู อันนี้หมีไม่ใช่หมู
หมู
หมูเหมือนกันไอ้ยะ
ดูนะดู
เห็นมัน
จะให้ดูว่ามันหมู
เราส่ง ไม่ใช่ส่งหรอกทุย ออกมาจากครกมาลงจานนี้ครับหมูตกครก หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับคล้ายๆส้มตำนั่นแหละแต่มัน ฟีเจอร์ไม่ใช่เหมือนกัน ลองมาดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงแต่เราชิมไปแล้ว ได้อยู่ ข้าวเหนียวร้อนๆแบบนั้นคลุกข้าวสุดยอด ลองทำดูนะครับ ไม่ยาก และก็ไม่ง่าย ทิ้งท้ายเลย หมุนที่บนหัวเลยตอนนี้ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ทำคลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ